สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ เมื่อกี้พี่อ้อยมูนข้าวเหนียวไว้นะคะ มูนข้าวเหนียวเอาไว้ก็ ไม่ได้ทำวิธีมูนให้ดูเนาะเพราะพี่อ้อยทำไปหลายคลิปแล้วนะคะการมูนข้าวเหนียวเนาะพี่อ้อยมูนแบบง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาปอกมะม่วงเนาะมะม่วงที่พี่อ้อยทำรีวิวไว้นะคะ บางลูกนะคะก็ เขาจะเป็นจุดดำๆเนาะเน้นไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พี่อ้อยแตะผิดโทษทีนะคะ พี่อ้อยใช้กล้องคนละตัวกันเนาะก็เลยสับสน อันนี้นะคะดูมุมนี้นะคะสวยมากดูนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยลองดูนะ พี่อ้อยหยิบ ออกมาสองลูกนะคะเขาสุกแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาปอกลูกนี้ดูก่อนเนาะ เอาจริงๆตัวมะม่วงสุกนะคะพี่อ้อยจะทาน ได้ไม่เยอะนะคะ โอเคปอกเข้าเนื้อเยอะเลย จับมีดไม่ถนัด <laughs> ปอกเข้าเนื้อเยอะเลย ปอกเพราะว่า เนื้อเขากลัวมีปัญหานะคะพี่อ้อยก็เลยปอกเข้าเนื้อเยอะหน่อย ปอก แบบ โบราณโบราณนะคะ ตัวกะทินะคะถ้าชอบฉ่ำๆนะคะก็ ใส่ได้ตาม ต้องการเลยเนาะแต่ของพี่อ้อยราดแค่นี้นะคะ เหลืออีกเสี้ยวนึง หอมค่ะ เขาจะหอมมากๆเลย ยังสุกไม่หมดนะคะ รังนั้นที่สั่งมาเนาะ ยังสุกไม่หมด เหมือนกับเขาค่อยๆทยอยสุก แต่เรา พี่อ้อยก็ต้องทำข้าวเหนียวแล้วนะคะ เพราะว่า รอกันไม่ได้เนาะ ข้าวเหนียวมูนทานเหลือนะคะ เรายังเข้าตู้เย็นได้เนาะ แต่มะม่วงนี่เลย ถ้าสุกแล้วไม่ทาน เน่าอย่างเดียว หวานมากเลยค่ะ พี่อ้อยทานไม่ได้เยอะนะคะ เดี๋ยว ก็จะต้องแบ่งนะที่นี่ก็คือแบ่งให้ลูกเนาะ <laughs> พี่อ้อยทานไม่ได้เยอะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน มะม่วงมหาชนกนะคะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้าวเหนียวมูนมูนเองเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ